แม่นตัวตัวอ้ายอยู่บ่
ไปตัวครับ
บ่ได้ตัว
ครับ
บ่กดให้หมู่น่ะ
ป้าอายเมื่อท้อเมื่อยล่ะ
ฮะคิดเบิ่งล่ะ
ไปเฮ็ดบักหอยออมบักหอยขัวค่ะ
อ้อมหมองให้ขวา
กับ
ผัดบักหอย ไม่ไอ้
ง่ายบ่
ไปเนี่ย หนักเนี่ย อยู่เนี่ย
เอาเริ่ม
ยางเลย
เอามาเด็กหน่อยมาเด็กหน่อยมา
เอานะครับพี่น้องหลังจากที่เฮาล้างบักหอยเสร็จเรียบร้อยครับบัดนี้ก็สิมีวิธีการ
ไป
สื่อที่ดีก็คือสื่อที่นำไปใช้ในชีวิตประจำ
พ่อสอลวงเข่าหากองเมืองหลวงสิหอนเฮงพวกผู้คนมี
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับรายการสภาสื่อสร้างสรรค์สัญจรตอนภูมิปัญญาพื้นบ้านพัฒนาเด็กได้จริงหรือนะครับ
น้องวรวุฒิบัณฑิตครับผมเป็นตัวแทนเยาวชนที่เข้าร่วมดำเนินรายการเซฟกระทะซอดนะครับ
เราไม่ควรจะไปแต่งกายแบบ แบบสั้นเสมอหูแบบในชุมชนแล้วไม่ควรแต่งแต่งกายแบบนี้ นะคะ สื่อมันเป็นแบบสองแง่สองง่าม
ครับอยากจะให้น้องมณีรัตน์อธิบายเพิ่มขึ้นอีกนะครับว่าสื่อที่ดีเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ไปแต่งกายแบบ แบบสั้นเสมอหูแบบในชุมชนแล้วไม่ควรแต่ง
ทีนี้อยากถามว่า ในพื้นที่ของเราหรือสังคมเพื่อนๆหรือสังคมรอบข้างที่เราพบนะครับว่าคนส่วนใหญ่ที่เราเห็นเขาใช้เนี่ยคือเขาใช้สื่ออะไร
ก็ ก้อยหอย แล้วก็ลาบ อะไรประมาณนี้
ครับ เป็นที่น่าสนใจว่ากิจกรรมไม่ได้เพิ่งเริ่มวันนี้
ทำงานร่วมกันค่ะ